ด่านแรก
เข้าไปแล้วไอตอนเริ่ม mission เนี่ยมันมันบอกอย่างนี้ด้วยว่าชวนเพื่อนได้ด้วย
เออเออเจอเพื่อนได้เนี่ยเจอเพื่อน
Regulation cornbread could bring me back something nice.
ตอนนี้เนี่ยแหละ แต่เราต้องมันต้องเข้าไปเล่นด่านแรกแล้วมันให้ฝึกด่านแรกคือคือด่านฝึก
อ่ะ
ก็ลองเล่นไปใช่ไหมพอสร้างตัว
ช่วยช่วยหน่อย
โอ้มัน มันเชิญในในนี้อ่ะ
ช่วยช่วยช่วยนี้เลยมา
เชิญข้อความชอบเลย
Hey, best advice I got, get yourself a good pair of... Make sure you got your gear prepped.
ต้องออกไปกดเลยก็เริ่ม
I ain't your mama.
มันก็เชิญแล้วกดได้ในเกม
อ่ะ เอาเลยนะ
ไหนอ่ะ ไหนล่ะ
เอาแบบไหน standard casual
ก็ก็ด่านแรกมันแค่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
standard แล้วกัน มัน
เล่นง่ายง่ายๆเอาง่ายๆไปก่อน
เอ้ย เดี๋ยวลองดู standard ไปเลย
จอย
รอลองกดอ่ะใช่ไหม Play for player
จอยแล้วจอยแล้วป่ะ
กดแล้วนะ
จอยเควส เฮ้ยกูกูจอยยังอ่ะ
ก็จอยอยู่เนี่ยรอ
อ๋อ
คือว่ารออยู่
อ่า
Fire team, this is a rescue mission.
แล้วอ๋อ อ๋ออ๋อเออมันไม่มาด่านนี้นะ
You're boarding Katanga, a derelict orbital refinery.
ไม่มีกราฟ
Ingress is via the forward airlock.
ไอ้เหี้ยแดนเซอร์นี่แหละไอ้เหี้ย
You'll locate, secure, and evac Doctor Tim Hoenikker, a Weyland-Yutani
เล่นง่าย เล่นง่ายสุดละ
ว่าแบบนี้แหละ
scientist. So mount up, people.
กดแล้ววะ ready
หน้า gunner ไปไปเอาอันนี้ดิ ทำไง วะเนี่ย
You think if Bugs drooled, let's rack up the highest
เล่นไงวะเนี่ย
ด่าน
kill count in this whole damn battalion.
ด่านแรกเดี๋ยวมันสอน
เกมเลย
เอเลียน
ฮะ อ๋อ
ปรากฏเริ่มไงนะเนี่ย
ต้องรอพร้อมต้องรอพร้อมก่อน
ก็ ready กันหมดยัง
ก็ก็ก็เห็นขึ้นเลยเนี่ย
ก็ตรงคำว่า ready อ่ะตรงคำว่า ready อะ
เอาไปเอาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
Fire team, this is a rescue mission.
ต้องรอ พร้อมก่อนเลยเนี่ย
You're boarding Katanga, a derelict orbital refinery.
อ้าวทำไมเป็น เอ ไอวะ อ๋อคนออก
Ingress is via the forward airlock. You'll locate, secure, and evac Doctor
ออก เมื่อกี้เป็น คนนะ
เดี๋ยวจัดบอกว่าเพื่อนกันเกมเฮียเนี่ย สัตว์
ยิงเอเลี่ยน
เคยแล้วไอ้เล่นไม่มีหรอกเล่นไม่มีหรอกจ๊ะเอ๋
จะจะเอว่าอันนี้มันดีดีตรงที่ว่าก่อนเอเลี่ยนมามันจะมีฝาท่อปึ้งลงมากัน
โอ้
เดี๋ยวจัดแล้วบอกว่าเพื่อนกันไอ้สัตว์
ก็
ไอ้มีเอเลี่ยนหรอก จ๊ะเอ๋โดดลงมาตัวเริ่มเลยสัตว์ตัวนั้น
ก็อยากจะเล่นหมอหรอกแต่ว่า เล่นคนเดียวไม่น่าจะรอด
หนึ่งให้จบจ๊ะเอ๋ โอ้โหเหี้ยใครซื้อมึงไว้สัตว์
ทำไมมันนานจังวะ
พัก แต่เนี่ยโดดเสร็จแล้ว
อ่ะมาละมา
We got a ping on Doctor Hoenikker's personal data transmitter. He's not far in.
อ่าฮะควัก
เดี๋ยววะ
สมาร์ทกัด
First, we need a deck plan. Pull one off a terminal in chlorine extraction.
ไม่ได้สำรวจเลยเพราะกูกลัว กูวิ่งอย่างเดียว
เอา ไป ไปไปสิมา
เนี่ยกูวิ่งไปตามทาง เออกระตุก
ไป
Huh. Just emergency lights. And maybe we can kick the backup power after we grab
มองบนมาตลอด
วิ่งไปตาม
Hoenikker.
โอ้ระวังนะเว้ย
ยังไม่มีของให้เก็บเลย
แต่เอ๋ไอ้ท่อโผล่แตกว่าโผล่กลางหน้า
นั่นแหละ
เหี้ยเลยนั่นน่ะ
ไอ้นี่ฝาท่อระวังนะ
Patch into the console.
เหี้ยมากนั่นน่ะ
I'll pull it down over wireless.
มีฝาท่อร่วงใช่ปะ
เออ
เนี่ยแม่งหลอกเลย
จำแกจำเลย
ไปไปไป
Give me a second.
ต่อวะ
ไปไปไป
I got a deck plan. Backup generator is beyond Hoenikker's ping.
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลเอา
สวัสดีครับ
We can kick it after we grab him.
เอาเบสไปเล่นด้วยเหรอ
พี่เล่นเกมอะไรอะ
ยิงเอเลี่ยนยิงเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
มันลดเหลือเท่าไหร่สี่
สี่
Our man should
ร้อยอะนะ
ร้อยอ่ะ จากแปดร้อยอ่ะ
be in the junction ahead.
แต่มันได้ข่าวจำได้ว่าเคยเห็นมันเปิดตัวปีที่แล้วเห็นบอกว่าไม่มีคนเล่น
แต่ตอนนี้มันมันทำหน้าเด้งขึ้นเนี่ย
มัน
Hoenikker, this is the Colonial
มัน
เหรอ
Marines. You
ที่แล้วหรือ
ใช่
hearing me?
ปีที่แล้วจำไม่ได้
ใช่ใช่
ปีที่แล้วมัน
แต่ที่แรกว่าจะซื้อละ
อืม
Acid damage.
จำได้ว่ามีข่าวออกว่าเจ๊งไม่มี
Not encouraging.
คนเล่น
Continue your sweep.
ก็เลยไม่กล้าซื้อ
มี
เฮ้ยเจอแล้วเจอตัวหนึ่ง
ลบพอดีเลยก็จะซื้อเอ้ยเดนเอ้ยเปิดเราต้องมา
เรื่องเป็นยังไงเหมือน Left โฟร์ Dead อะนะ
มันเป็นมุมมองบุคคลที่สามอ่ะ
เออคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆคล้าย
คล้ายๆ
เออแต่ เป็น
World War Z
เออเป็นมุมมองบุคคลที่สาม
World War Z แบบเอเลี่ยน
เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งไม่ตกใจ
Should be right here.
สี่ร้อย สี่ร้อย
ๆได้
อุ้ย อะไรวะ
High speed incoming.
นี่จะรอดูด้วย ว่าฮาโลวีนมีอะไรลดไหม
Get high.
อ้าวพี่สวัสดี
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Get some, Marines.
ว่าฮาโลวีนก็น่าจะมีเกมลดเยอะเลยเล็งๆไว้ก่อน
โอ้หวานเลย อืมใช่ใช่แต่แต่แต่ว่าจะเป็นเกม แนว ผี อ่ะมันจะลดเยอะนะ
Way more than I expected.
อันนี้ก็น่าจะลด
อืม
เอเลี่ยนกับรถรถรถเกมเอเลี่ยน
Signal from behind.
reload reload เดี๋ยวติ
เดียไม่ต้องเล็งเลยเนี่ยไม่ต้องเล็ง
มีข้างหลังไหมเนี่ย
แต่รีโหลด โคตรนาน
Too many.
ไม่มีหรอก
นึกถึงจี
ข้างหลัง
ที เอฟ โฟร์ ไงไม่รู้
จี ที โอ ยาก ยากอีก
แต่จี ที เอฟ โฟร์ มัน hardcore เออ
ใช่
ไอ
อันนี้มันก็ยิงๆเหมือน Left โฟร์
ไอที่ออก ออกจากคุกปะไอ
Dead นั่นแหละ
โคตรมัน
Shit.
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
Watch the ceilings!
ผ่าน
เดโม
บอ
เออ
ได้เลย
สี่ร้อยสี่
Doors welded shut.
สิบห้า
Sloppy work.
ดีนะ
ขาย
Guess Hoenikker went this way.
ขายกล่องใน ซี เอส โก ก็น่าจะซื้อได้อยู่แหละ
เป็นโคตรเกมโคตรตึงเกมตึง
มีไม่มีไปต่อ
มันนำไปทางไหนวะ
ไม่รู้อ่ะมัน
โอ้
มันไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อยิงอยู่ที่ว่ะ
รอ
I didn't expect so many.
ยิงให้หมดก่อน
ยิงหมดก่อนมั้ง
Hey, on the deck, Hoenikker's P D T chip.
อ๋อ นี่ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
He cut it out.
กดละ
But why?
อ๋อกลับมาเนี่ยแม่งย้อนกลับมานี่ไปเลยไปเลย
ตัด อุ้ยโอ้โหนี่
ไอ้ตัวใหญ่
heavy machine gun ไอตัวเนี้ยมันไอตัวเซอร์ไพรส์อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเจอละตัว
เออตัวเซอร์ไพรส์เอ้ยเดี๋ยวระวังระวังมันจะมีมุมมุมนึงเนี่ย ด่านเนี้ยระวัง
กูเจอกูเล็งรอแล้วเนี่ย
โดนกูโดนไปทีนึงแล้วมุมมุมไหนตั้งมุมนึงนี่แหละจำไม่ได้ มุมนี้ปะวะ เนี่ยไม่ใช่ เช็คเช็คมุมเช็คมุม
อยู่ไหน
เช็คมุมเช็คมุม ขวา
Hey, I got an idea how to track down Hoenikker.
เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยว มา
Searching this whole barge would take too long.
โอเค
มันลดสิบห้าวิแล้วก็ไปซื้อ
จะซื้อก็เดี๋ยวซื้อ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
เออ
Movement. Tell you my idea later.
มามามาแล้ว
อ๋อมาทอส
มันยืนยืนบนกล่องได้ไหมอยากยืนบนกล่อง
กับนาทอส
ไม่ได้ ทำไม
ไม่ใช่การแพ้จังหวะการละมันเป็นไอ้กะอะไรวะ
cover ไม่ได้ cover
เป็นเป็นไอ้กาซาร่ามากกว่า มีข้างๆไหม
ตัวมันอีกอันหนึ่งเป็นลูกซองใช่ป่ะ
อ๋อกูเป็น ไม่ได้ไม่ได้ลูกซองปืน
ตัวเป็นอะไร
ปืนปืนเองอะไป โอ้ยโอ้ย
ตัวเป็นอาชีพอะไร
โอ้ยหายตัว
I don't recognize this morph!
เอ้ย
โอ้ยเก็บตัวได้
ตัวพิษระเบิดพิษ
เออกูจะกูจะเก็บกระสุนไอ้นี่ โอ้ยเลือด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 โอ้ย
กด skill กด skill เลย ป้อมปืน
แล้วมันเป็นกองเก็บเฉย
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โดนพี่โดนพี่โดนพี่ลงไป
กด skill
โอ้ยอะไรวะ
ตัวเล่นตัวเล่นอาชีพ อะไร
The exits are sealed, by Hoenikker, probably.
ไอ้ที่เดียว เราเนี่ย
ฮะ
Release the locks.
กันเนอร์
เอาปืน เอาปืนไอ้นี่มายิงดิ
โอ้จะ
เออ
จะจะเก็บไว้สำรองเฉยไม่ใช่หรอก
เอ้ยไม่ไม่ไม่อันอันจริงๆแล้วอันนี้มันคือปืนหลักแต่ไอ้ปืนไอ้ปืนเล็กอะคือปืนสำรอง อันนี้ smart gun นะปืนหลัก
ไปแล้ววะ อ๋อไม่ใช่มันให้กด
มีมีตั้งสองร้อยกว่านัดไอ้เหี้ย ยิงเลยถ้าเอา smart gun มายิง
ไปโน่นทางนู้นทางนู้น
Anyway, I'm thinking we can track the doctor using station logs.
ไม่ต้องเล็งด้วยปืนมันไม่ต้อง เล็ง
อะไรวะ
There's a data line just starboard of your position. Hose them down!
เอ้ยตัวใหญ่ว่ะตัวพ่นพิษ กด กด Q เป็นยิงยิงปืนไหล ยิงยิงตัวใหญ่ทีเดียวตายเลยโคตรแรง
ไอ้เนี่ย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 มาจากฝาท่อ
เออคุ้มกันด้วย อุ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปะ
Transfer rolling. It's a damn big file.
อ้าวช่วยด้วย
Hold the room.
เร็ว
เฮ้ย
ครั้งแรกไม่ได้จะได้ยังวันนี้มึนไปหมดเลยเฮ้ย บานเลยบานเลยบานเลย
I'll get Esther analyzing that. She's our battalion synthetic. Keep moving aft.
คืนนี้มันจะมีจังหวะแปลกๆ
กลับกลับกลับ
โอ้ยยอมไม่ได้
ถอยไปก่อนเลยข้างที่เหียงข้าง เฮ้ยเพื่อนก่อน ให้ตัวใหญ่
ไอ้ช่างหัวมัน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Reloading
Rearming.
ต้องผ่านด่านก่อนไม่ใช่เหรอถึงจะมีครับ
เฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
เฮ้ยกูข้างหลังข้างหลัง
อยู่อยู่
จัดการข้างหลัง
มันจะไปไหนเล่า ตายตัวใหญ่ตายแล้ว
กดกดตีเลยมันมันมันแบบมันมันเป็น skill ตั้งป้อมมันเดินช้าลงแต่ว่ายิงแรงขึ้น
มีฮิวเลือดไหมเนี่ย
ไม่มีต้องเล่นโบอ่ะ
ใช่แล้ว
ชั้นสี่อ่ะ
เสียงอะไรวะ อ๋อ
รีบๆเลย เรื่องยานร้อนหลอน หลอนหมดละ หน้าเพื่อนก็โคตรหลอนหน้า เอ ไอ โคตรหลอนเลย
เออ
หน้า
เอ ไอ
มันเป็นหุ่นยนต์เอ้า
เอไอ ไม่ต้องฟังคน
นี่ไงกูเออกดผิดกดผิดกดผิด
ยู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 
มันต้องกดไอ้นี่ด้วย
ไอตัวพี่ตัวพี่ตัว
อย่าเดินอย่าเดินเหยียบ
Never seen so much acid in one bug. Where did these come from?
เรามีเผื่อมีพยาบาล
ไม่รู้ไม่เคยสำรวจเหมือนกัน กดกดกดเลขสี่อ่ะคิวตัวเองก็ได้
เฮ้ยหลังมาหลังมา
Catching up.
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เออฟิวจะเลือดเลือดจะหมด แต่ว่า
While Lester reviews the data, you can get the power up. Dynamo room's just ahead.
เมื่อกี้เนี่ย เพิ่งจะกลับมาเมื่อกี้เนี่ยหน้าต่าง อืมไม่รู้ซักไว้ตอนไหน มันเข้ามัน มันเข้า cover ไงวะ กดอะไรอ่ะอ๋อ
โอ๊ยกดผิด
อ๋อกด control
อ๋อทนละ
เออกด control ใกล้
ต้องต้องเป็น ผมไม่จะเป็น cover เรียกเสียงอะไรนั่นว่าแล้ว
ๆเออ โอ้ตรงนี้เพียบเลยระวัง ได้เก็บ ของเก็บของ
Spinning this up is gonna make noise, vibration, heat, whatever bugs key off, they'll catch it.
reload reload ปั๊บ reload อ่ะเก็บไป คนละอัน
Be ready for a fight when you switch on.
อ่ากูเติมก่อน
Patching up.
เซนที่กัน
Nice! An eight K.
เอออ๋อให้เลือกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
เอ้ยกูอยู่ เดี๋ยวกูวางฝั่งขวา
อ๋อเป็นป้อมเล็กๆ โอเค โอเค
ตัวเลยครับ
เมื่อกี้
บันเทิงแน่นอน
ไปยัง
reload เลย เอาเลยก็ได้
เดี๋ยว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 ไปหนึ่ง
เอาเลย
อ่าออฟ ไป
ไป
ออฟ
This thing's been idle a long while. It's gonna take time to... Movement!
ยิง อยู่ฝั่งขวาไปเดี๋ยวอยู่อยู่ฝั่งซ้ายฮะ เหมือนว่าฝั่งขวาไม่มีเลย ช่วยก็ได้
ขวาไม่มีก็มาเฮ้ยเขาตัวใหญ่ข้างบนตัวใหญ่ข้างบน ข้างบนข้างบนอยู่นะ
ถอย ถอยถอยถอย ด้วยใหญ่
Dynamo just finished injecting lubricant.
Reload reload reload
มาแล้วมาแล้วฝั่งนี้มาแล้ว
อุ้ยฝั่งนู้นมาแล้ว
ไปมาอย่างนี้หมดเลย
H two feeds just connected. Getting there.
นี่เลย
เสียงเสียงอะไร
Armored Xeno coming in.
เบิ่มมามั้ง
มาแล้วนะ
ไปยัง กด คิว ยิงเลย
Just about to kick power to the mains.
อ่ะ สวยละสวยละเพื่อน
อุ้ย โดนตัวเล็กอยู่ อยู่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  กลาดกลาดอยู่กลาดอยู่
กด skill ดีเลย
กลาดอยู่กลาดอยู่
ไม่คิวเลยเมื่อกี้โห เมื่อกี้ทำให้แค่เกาะมันหายอย่างเดียว เออมาแกตัวพิเศษ
Nice. We'll send a follow-up engineering team to get that mess fixed proper.
เออ กลับมาเปิดไฟ
Keep heading aft toward the core.
แต่เมื่อกี้เป้าหมายขึ้นยังไงวะอ๋อนี่ประตูประตูประตูไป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 เวลาไป แหมถ้า
เอา
แหมถ้าแคบๆอยู่โคตรโคตรระแวงเลย
มันต้องมีตัวดักอยู่ระวัง
นี่ เหี้ยเสียงเหี้ยไม่มีเพื่อนโดนแล้ว
โอ้โหมันวิ่งชนไปเลย
เนี่ยไม่มีแต่เพื่อนโดนไปแล้ว
โอ้โหอันเนี้ยเป็นพิษอ่ะ
Got another swarm brewing. Break out the heavy shit.
อัน เนี้ยที่จำได้เลย
This is gonna get spicy.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาแล้ว
แล้วข้างซ้ายก็มา
เดี๋ยวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยโอ้หลบไม่ทัน
ยิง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  เอ่อ โอ้บานเลยบานเลย ดีโดนดีโดนไว้จะไปหน้าทำไมเนี่ยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งกูก็มีเดี๋ยวฝั่งซ้ายก็มี นี่นี่มาแล้วนี่ไงนี่ไงพูดไปนะครับครับ
กูโดนพิษ ตัวยิง
Reload reload reload
โอ้โหจะตบอะไรกูล่ะ ข้างหลังมาข้างหลังมา ข้างหลังมา หมดกระสุนหมด
เอาไปเลย อุ้ย
โอ้ บอล บอลไม่ปาระเบิดใส่
ดูมีตัวไกลๆนู่นนะซ่อนอยู่
แต่แล้วพี่ ไม่อู้ อะไรแบบแวบ
Pardon me. I have
ไปงี้
กระสุนหมดแล้วว่ะ
completed my analysis.
หมด เลย
Two weeks ago, the mainframe on Deck forty-one was accessed, I
ใช่ คุณใช้ปืนเล็กเลย
เออเหลือปืนเล็กแล้ว
believe by Doctor Hoenikker.
กูเป็นปืนซับไปดิของกูเป็นไรเฟิลใช่ป่ะ
เป็นปืน ปืน assault rifle อะ
Marines, head to the core lift.
ใช่ ใช่เออของกูเป็นไรเฟิลกูเป็น
Big freight elevator goes all the way up the main tower.
ซับ เฮ้ย ฝาเปิด
ฝาเปิดมีมีมีตัวฝาเปิดได้
ทำไมทำไมของกูเป็นปืนไรเฟิลเลยวะทำไมของกูได้เป็นปืนลูกซอง
On your toes, fire team. Watch the vents.
กูไม่รู้เหมือนกันนะ
มีของอะไรด้วย
เอ้ยกระสุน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 
มึงซื้อมาจากไหนเนี่ย ทำไมมึงของเยอะจังวะ ของพวกนี้
ลองลองเล็ง
โอ้โคตรเยอะ เดี๋ยวดูท้ายให้ โอ้
อะไร บวกขบวนขบวน เสียง เสียงไว้แล้วข้าง อ๋อตัวใหญ่ด้วยตัวพิเศษ
ถังแม่งเลย
นี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
ตัวระเบิดตัวระเบิด
มีมีใครละโอ้ยปาเลย
โอ้ฝั่งนี้ไม่ตัวระเบิดฝั่งนี้ไม่ตัวระเบิด
บอท บอทไม่โคตรบู๊เลยบอท
ปรับเป็นเป็นชาร์จ ไม่ไม่ได้
อะไรแบบ
ชาร์จไม่มีปืนชาร์จระเบิด ตัวยิงไกล
ไป
Routing you through the refinery core.
อ่ะ ปืนที่ยัง ไม่หมดอีกเหรอ
Don't say I never take you nowhere.
โอ้โห ห้าห้าร้อยห้าร้อยนัดก็เอาไม่อยู่อ่ะปืนเนี่ย
เติมสุดแป๊บ งงงงงสวนไปก่อน
เอ้ยจะหมดแล้วจบแล้วมั้ง ใช่วะ
มัน
ได้ว่าไม่จบแล้ว
มันใช้ได้
ทำไมกูได้ปืนซับ
When we reach Hoenikker, we're gonna have to I D by his blood or by his teeth.
ไม่เข้าใจ
I, I got a pool running.
ที่แรกกูมีปืนปืนใหญ่กับปืนลูกซอง แล้วจบด่านนี้ได้ submachine gun โจมีอุปกรณ์เสริมอะไรด้วยอะซื้ออะไรมา
อ๋อไอตัวซีน่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ซ้าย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 
ยิงไปเลย
จำได้จำได้จำได้กูโดน
อย่างนี้อย่างนี้ เหมือนจะสเปซเลย ฉาก นี้
I'd say test the echo, but, you know, bugs.
เดสเฟส
ไอภาคสามอ่ะ
Got some big internal leaks. Never a good sign in space.
หลังคืออะไรอีกอันหนึ่งโจเตีย
อย่างนี้
มีอะไรอีกวะ
เอ้ยฝาฝาฝา
แน่แน่แน่
เสียง อะไรเสียงแวบๆไปข้างหลังมาข้างหลังมา
มีขวา
ฝาเลย ไปมาจากข้างหลัง
โอ้ยเบิ่มโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงยิงตาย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 
โดนหลบแล้วนะ
รีโหลดโหลด
Nearly there. You still good, Marines?
ทางที่มันแคบ
We don't find this guy alive, I'm gonna kill him.
จบแล้วนะ จบแล้วมันใกล้จบแล้วนะ
ไม่ใช่
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถึงลิฟต์ปะเกียร์ถึงละ
That's the lift.
รีโหลด
Entrance on the far side.
เลยพร้อม เฮ้ยเสียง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 
ใครใครเก็บของก่อน เอ้ยตรงนี้มาก่อนเนี่ยคราวที่แล้วแม่งตรงนี้แคบมาหลังๆเก็บของนะครับเก็บของนะครับ
เฮ้ย อย่าอย่าฮิวฮิวฮิว มีมีมีสองอัน
มาแล้ว เก็บเลยครับเก็บเลยครับฮิวเลยครับฮิวเลยครับเดี๋ยวจะครับได้แล้วมาต่อเลยครับ
Same deal as the generator.
ได้แล้วมาแทนเลยครับได้แล้วมาแทนที่
Expect little friends to pop out all over when this turns on.
ไอ้ ใช้ยาอันนึงก่อน ใช้ยาอัน นึงก่อนก็ได้แล้วเราเก็บใหม่
ก็รอมาแทน
Elevator seventeen decks up. It'll take a
มีมียาอันนึง
ตรงนี้คนยิง
while to show.
มียาอันนึง
Set up a perimeter, then hit the call button.
พร้อมยัง
เอาละตั้งเซนตี้
พร้อมนะ
Bugs inbound. They are right on you.
โหลดกระสุนไฟ มีเซนตี้อีกว่าจอ
หมดแล้ว มีมีอันเดียว
กูก็ได้คนละอันของกล่องเก็บกล่องไหมเนี่ยเก็บกล่องหมดแล้วนะ ไอ้กระสุนไฟไฟยิงได้อยู่ วัวไปเจอควันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัวระเบิด
Attention left!
ฝากหน่อยโดนโดนอยู่
โอเคโอเค เฮ้ยฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมาแล้วว่ะ โดดโดด
ไม่มีไม่ไม่มีมาข้างหลังใช่ไหม
มีเดี๋ยวเดี๋ยวมีฝั่งข้างขวา ขวาไอ้ช่องนั้นน่ะ ช่องใต้ลิฟต์อะ
Got a spitter up on the column.
ไอ้ไอ้หุ่นกระป๋องเอาไปนี่
ขบวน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 
ตัวใหญ่ เก็บไปละ เจอปืนเจอปืนอุตส่าห์ยิงเนี่ยเดี๋ยวเรายี่สิบแล้ว
ขี่รถ
เราจะเติมกระสุนก็เติมไปนะไม่มีปืนให้
โอ้
เติมไปยังเติมแล้วมาแทนด้วย เติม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 
Right flank in the duct.
ขวามาแล้วขวา มาขวามาขวามา รถดิรถโอ้
Just another minute. You got this.
เรือตัวพิเศษไม่ยัดทับอีกเลยก็ตาม
อืม
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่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  เมื่อไหร่อีกจะมาครับ
ไปไปนี่แหละ ให้บอลรับไป ให้บอลให้บอลรับรับได้ไปก่อน
ไม่รู้ นะครับอะไรครับอะไรครับกระสุนจะหมด
รีรถ
เติมกระสุนนะครับเติมกระสุน ยี่สิบวิ
มา โอ้โอ้ ไม่เนี่ย
โอ้ รีบมาแล้วรีบมาแล้ว เข้ามา
Into the elevator.
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
Haul ass, Marine.
ไปเลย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 ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
I still got that pool open. You figure we'll find Hoenikker in one piece or like a million?
โอ้โห โคตรเยอะ
มากันทั้งโคตรเลย นี่ไงคนล็อกอะไรสักอย่าง ล็อกของเต็มมือ
Hoenikker is somewhere up on Katanga's mainframe decks. Looks like he's been searching for a safe place to hide from all the Xenos aboard.
ไง
Our mission hasn't changed. Find him, get him out alive.
Return ก่อน return
มาต่อต่ออีกด่านหนึ่ง
ขายก่อนนะ
อีกด่านวะเดี๋ยวไง
ขายก่อนขายก่อน
มากระทะกระทะเอา
กับดักก่อนดูของก่อน
ได้ ได้ได้ได้
ดูตังค์ด้วย อ่ะ error
เอา
ใครสักคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ใหม่ ค่อยชวน
เอา
มี
Hoenikker, you out there?
การ์ดด้วย
Staff Sergeant Herrera.
He's in a radio dead zone. Patch into the local network.
ตกกันตกกันแหละ
ทำไมกูไม่มีอาวุธมาตรฐานนี่ ก็
แล้วว่าอยู่ของอ๋อ เป็นโดดตกใจอยู่นู่น
เอา เปลี่ยนเป็นไรเฟิลได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้
I'm Ibrahim Savani. Its owner seeks some company. Reported in the previous unclear. We compiled it <laughs> the following.
อ๋อ ยูโรเป็น เชอร์อ๋อ อ๋อมี ไอ้นี่เหมือนกัน แต่ว่า อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว เป็นคนละอาชีพ นึกว่าอาชีพเดียวกันอ๋อ
All right. Based on the missions you complete, you can wreck you're in the.
ก็ว่าทำไมเปลี่ยน
I also got anything not on the racks I can pull out of Cargo four.
ปืนไม่ได้วะ โอเคโอเคเก็ตละ
แปดร้อย <laughs> อ๋อมีปืนให้ซื้อแบบโหเยอะแยะเยอะแยะเลยนี่หว่า
เออ เออ
ของแต่งอะไรมีโอ้เยอะหมด
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามันคือของแต่งลูกซองนะ
อ๋อมันคือคือสีเขียวอ่ะบอกว่าถ้าปืนเรา เป็นเป็นเป็นของเรางั้น
อ่าอ่า ถ้าถ้าถ้าใช้ปืนไหนได้มันจะเขียวนั่นไงป่า โอ้โหป่าลูกซอง
Single shot ดีมา auto rifle อันนี้น่าซื้ออยู่
มัน อะไรอ่ะ
จำเป็นเท่าไหร่วะ
เกสเซอร์ เกสซิ่ง เกสซิ่งเบรก
อ๋อจะจะเป็นน้อยกว่า โอ้ยอันนี้ damage เยอะกว่าเว้ย
เออไม่ไอ้ลูกซองไม่ใช่ไม่ใช่แนว ดูดิซื้อซื้อของแต่ง ชื่ออะไร
โอ้ไม่มีไหนไปเทียบกับปืน
อ๋อ
ปืนอาชีพเราได้เลย
อันนี้เป็น
ตังค์เยอะมากเลย
นี่อ๋อเรียกว่า skin
โอ้จะใช้ตังค์เยอะมากเลยอ่ะ
เออใช้ตังค์เป็นพัน